สวัสดีจ้า แอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ช่องสาวโซ่พารวย channel นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้แอดมินจะมาสรุปแนวทางฮานอยสูตรจริงใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะคำนวณนะคะ ว่าเข้าหรือหลุดนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ โอเคนะคะ เราไปสรุปพร้อมกันเลยค่ะ ศูนย์ห้า ศูนย์ห้า นี่ตัวเลขที่แอดมินชอบด้วยนะคะ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า เนี่ยนะคะ ห้าศูนย์ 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 ศูนย์ห้า ศูนย์ห้า นะคะ นี่เข้าตรงๆแล้วก็ไปกลับก็เข้านะคะ ศูนย์สาม ศูนย์สาม ตรงๆนะคะ สี่ไม่มาพี่น้อง เจาะเข้ากี่คู่เอ่ย เจาะเข้าสามคู่นะคะ แล้วก็วิ่งเดี่ยวนะคะ วิ่งเดี่ยวมานะคะ ศูนย์นี่ สรุปคือเข้ามาสามคู่นะคะ ห้าศูนย์ นอยพิเศษ ศูนย์ห้า นอย วี ไอ พี นะคะ วี ไอ พี เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะพี่น้อง ดูสิคะ สูตรนี้ไม่ทำให้แม่ผิดหวังเลยนะคะ สูตรจริงใจร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่ชอบสูตรจริงใจของแอดมินนะคะ ที่แอดมินตั้งขึ้นมาเองนะคะ โอเคนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ โอเคนะคะ เราไปชมวันนี้กันเลยจ้า วันที่ เอาปากกาหมดเลยค่ะ ยี่สิบสี่ เดือนสาม ปีหกสิบสี่นะคะ ฮานอย สูตร จริงใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ยังไม่เคยหลุดเหมือนกันนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่แอดมินตั้งขึ้นมานะคะ ไม่ทำให้แม่ผิดหวังนะคะ รอบนี้ก็ขอให้ทุกท่านรวยๆกันทุกคนนะคะ สาธุนะคะ แอดมินคำนวณมาได้นะคะ จะเป็นหนึ่งนะคะ หนึ่งกับสี่นะคะ เด่น วิ่ง เรามารูดหนึ่งกันนะคะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้านะคะ เพราะว่าขอเอาถึงหนึ่งเก้านะคะ ชอบหนึ่งเก้ามากเลยนะคะ เรามารูดสี่กันนะคะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่งไม่เอานะคะ เพราะว่าตัวนี้ก็หนึ่งสี่สี่หนึ่งไปกลับก็เข้าเหมือนกันนะคะ สี่สองไปเลยนะคะ สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้านะคะ ชอบเก้านะคะ ไม่เคยทิ้งเก้านะคะ ตัวเลขที่แอดมินชอบนะคะ จะเป็นหนึ่งเก้าสี่เก้าสี่สี่นะคะ แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ผิดถูกไม่ว่ากันนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมนะคะ ติดตารางกำลังวันกันนะคะ เดี๋ยวแอดมินก็จะลืมนะคะ ตัวเลขเยอะเกินไปนะคะ บนบนหัวของแอดมินนะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้านะคะ วิ่งเดี่ยวนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ แอดมินก็ย้ำทุกครั้งเลยนะคะ ไปกลับนะคะ ใครจะไปรูดเองก็ได้นะคะ ถึงหนึ่งแปดก็ได้นะคะ ใครไปรูดสี่ก็ได้นะคะ สี่เจ็ด สี่แปดก็ได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินทำคลิปแนวทางมาฝากทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ ขอให้เข้าทุกรอบอย่างที่แอดมินการันตีนะคะ สาธุนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า